สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็ มาดู แม่วัวครับ แม่วัวกำลังจะคลอดลูกครับผม แม่วัวสิออกลูกนี่แหละภาษาบ้านเฮาครับ <laughs> พอดี จะเอาดินไปลงครับ วิ่งผ่านมากอ่ะ เห็นขาเพิ่นออกมาแล้วครับ อ่ะก็มาดูกันสดๆจะๆใกล้ๆผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่เห็นแม่วัวออกลูกครับ นี่แหละนี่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 ขายื่นออกมาแล้ว โอ้ย เพิ่นคือบ่เบ่งเนาะ
มันไหนมันมันยังตื่นอยู่
บ่มันไก่ทางน้ำเนาะ
มันบ่แม่นมันตื่น มันอันเจ็บไม่อยู่
บ่อันนี้แม่สาวบ่ครับ
แต่ว่าแม่สาวล่ะ
โอ้ เอาครับ เอาใจช่วยครับผม ผมก็หัวก็เห็น สดๆนี่แหละ โอ้ย
เบงลูกเบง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 
อืมขาครับเห็นบ่ขา ขาออกมาแล้วสองขาแล้ว อืม เอาเบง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  ตอนนี้ก็ นี่ครับ ขาเพิ่น ขาปอนออกมาแล้วพี่น้อง
เดียวพอกันบอกง่ายๆบ่เจ็บโดน
อืม โอ้ยเนาะ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์เนาะ
เออ
โอ้ยเกิดเป็นผู้หญิงมันจังซี่แหละครับลำบากความเป็นแม่ครับ <laughs> พี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งเอาครับขนาดสัตว์ก็ซั่วสิออกได้ ซั่วสิเลี้ยงได้ใหญ่มาบัดนี้ โอ้ย นี่ครับก็มีโอกาสได้ โอ้เพิ่นก็คุ้นคนอยู่ครับ งัวก็ได้ เอาเบ่งเร็วๆ <laughs> เออ โอ้ยนั่นขาโอ้นั่นนั่นนั่น เออ เทิงอยากกินยา อืม
เออก็เป็นแนวนั้นล่ะ แนวไหนเออ
โอ้ยขึ้นมาหยังน้อ
เขาว่ามันขึ้นโพนเขาว่า
โอ้ให้มันให้มันสั้นบ่
โพนจังออกง่ายเขาว่า
มันจังสั้นออกเนาะ <laughs> นี่ครับ
อันก็ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามัน ดูมันขึ้นโพนเพิ่นว่า เจ็บมันก็ม่วนธรรมดาแล้ว
โอ้
ไม่คนไม่ม่วนบอก
หมอวิทย์บ่ไก่มาทางนี้เว้ยเนาะ
ฮะ
หมอวิทย์สันดอก
โอ้หมอบอก
ตอนนี้เพิ่งมีแต่ขาครับ มีแต่ขาโผล่ออกมากอะ น่าจะปวดเจ็บท้องแห้งเลยว่ะ นี่ กำลังห้นเลยครับ โอ้ดึงซอยเนาะ <laughs> เอาเอาออกมาหลายแล้วออกมาหลายแล้ว ออกมาหลายแล้ว
ถ้ามันโผล่หัวออกมานำถ้ามันโผล่หัวออกมาพร้อมก็ดึงซอยมาเท่านั้นแหละบัด
เออ ดึงปุ๊ดเลยดิ
เอาก็ดึงจังซั่นตัวล่ะ
เอาเบงเบงเบง โอ้โผล่มาแล้วครับ ออกมา เครื่องแบบขอขาออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับโอ้ยขาออกมา เพิ่นก็อยากเบ่งออกคือกันครับพี่น้องแต่ว่า มันก็ ออกยากเนาะมันตัวใหญ่ไหม
ไป ไปสีดไปสีดที่ไหนว่าไปสีดห่วง
โอ้ย ถืบตีนตับๆแล้วบาดนี้ คือกันนะครับกับคนยามเจ็บท้อง ออกลูกเนาะ เอา เอาสู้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  เบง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  แม่ม่านเนาะ เบงเร็วเบงออกเร็ว นี่ครับ
ยังหุบออกหุบเขาอยู่หลาย
อืมเนาะ เดี๋ยวเอาดินไปเทก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกลับมา ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ แม่วัวกำลังจะออกลูกครับ ไปเราเอาดินไปเทก่อนเลย ครับตอนนี้ก็ ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็ยัง
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยังขอโทษ
อ่า ยังไม่ออกอีกครับ ก็น่าจะทรมาน เจ็บปวดนะครับ แม่วัวครับแม่วัว แม่วัวกำลังจะ คลอดนะครับ
หัวออกมาแบบเย็นลงมาไปไป ทำไมมัน ดูมัน มันเสีย
โอ้น้ำตาออกเลยครับ อืม เจ็บเนาะ
เคยพ่งไปใส่ว่าเคยมีบ่มี
เออนี่ครับเอาเบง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 
คือว่ามันนั่นเอาออกกูข่อยบ่เอาใส่ข่อยยังว่า
นะครับเอาใจช่วยแม่วัวครับผม แม่วัวจะคลอดนะครับ เจ็บท้องคลอดลูก ตอนนี้ก็
เฮ็ดเบิ่งไม่บ่เป็นดอก
ขาเดี๋ยวก็โผล่เข้าโผล่ออกโผล่เข้าโผล่ออกอยู่อย่างเงี้ยครับ
สมพงษ์
นะ โอ้ บอกว่าเขาบอกว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะครับในการ ออกลูก นี่ครับ กว่าจะเบ่งออกได้ครับ ดูเริ่มเหนื่อยแล้วน้ำตาไหลเลยครับ
สอเสือขอไข่
แม่วัว นี่
บ่แล้วพ่อผ่านงองูสอฤาษี ลั่น
เดี๋ยวผม ต้องขอไปเข้าไปใส่ดินก่อนครับ
เอาฟางหน่อยไอ้หน้าออกมา
ใส่ดินให้ก่อน แล้วค่อย
มันสิเข้าสวนดอกไม้ยังมา
มาติดตาม อ่า ต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็
มันบ่มียังมา
ขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะครับหยุดถ่ายก่อน
หาบ่ดันบ่มีนั่น
เข้าไปเอาดินก่อน ครับ
บ่ใส่ให้ยังว่า
ก็ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็เอาใจช่วยแม่วัวครับ
มาสั่งแฮง
ดูนี่ ตอนนี้ก็เบ่งใหญ่เลย โอ้ ดูนะขายื่นออกมาอีกแล้ว ผุดเข้าผุดออกอยู่นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ